ครับขออนุญาตถามถึงภาพที่ออกไปครับมันเหมือนว่าตอนพอเราได้ตอบคำถามไปแล้วพี่จุ๋ยได้ตอบไปแล้วกระแส
ครับผม อา
feedback มันก็ยังคนมองใน ว่าแง่ลบอีกอะไรอย่างเงี้ยเออ
จริงเหรอครับเออโอ้นี้ไม่ได้ไปตามดูเหมือนกันว่ามีกระแสในแง่ลบครับครับผม
อืม เออเขายังไม่เลิกแบบว่าเหมือนแบบด้วยความที่แบบมันหวานเกินไปอะไรอย่างงี้ประมาณนั้นนะครับ
อืม ครับถ้าหวานเกินไปก็อย่างที่เคยตอบไปครับก็อย่าไปดูมันเยอะครับเดี๋ยวมันเบาหวานขึ้นตาครับผม
อืม
แต่ว่าเราก็ยังคงความหวานประมาณนี้อยู่อะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะพี่
ก็ไว้ตามวาระตามโอกาสตามสิ่งที่เราต้องทำในอนาคตถ่ายหนังสือหรือว่าถ่ายละครอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออ
ปกติเราไม่ได้ติดตามข่าวหรืออะไรยังไง
ไม่ค่อยได้ติดตามข่าวเท่าไรครับครับผมก็ส่วนใหญ่จะอ่านข่าวทั่วๆไปมีแว็บมาบันเทิงบ้างนิดหน่อยแต่ว่าคือเราก็จะอ่านแค่เนื้อข่าวเราไม่ได้ไปตามดูว่ามีกระแสคอมเมนต์อะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออ จากตัวพี่จุ๋ยได้มีการพูดคุยกันไหมครับหลังจากให้สัมภาษณ์ทั้งคู่ไปแล้วอะไรเงี้ย
คือก่อนที่จะสัมภาษณ์ก็มีพูดคุยกันบ้างแต่พอหลังสัมภาษณ์แล้วก็เหมือนก็จบไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับก็ไม่ได้อัปเดตอะไรกันเพิ่มเติมครับ
อืม
ยังอึดอัดหรือกังวลไหมคะแม้ว่าเราจะเคยออกมาพูดแล้วแต่แฟนแฟนก็ยังแบบโอ้ต่อว่าอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อันนี้ไม่ทราบเหมือนกันว่ามีต่อว่าอะไรอย่างเงี้ยครับก็อย่างที่บอกว่าเราไม่ได้ติดตามเรื่องของกระแสคอมเมนต์อะไรอย่างเงี้ยครับครับผม
เหมือนเวลาเราลงรูปก็จะมีคนแบบจับผิดอะไรอย่างงี้ตลอด
อ๋ออันนี้
คอยตามคอม
ไม่ทราบเหมือนกันครับก็เราก็ใช้ชีวิตของเราต่อไปเรื่อยๆครับเดินหน้าทำให้ชีวิตมัน happy มีความสุขอะไรว่ากันไปครับ
ทางผู้ใหญ่มีเรียกถามหรือเรียกเตือนไหมครับว่าเกี่ยวกับเรื่องภาพที่ออกไปคนแบบ ค่อนข้างอะไรเงี้ยมีไหมครับมีเขามายุ่งเกี่ยว
ไม่มีครับเพราะว่าภาพที่ออกมาคือไม่ได้มาจาก Instagram ของผมไม่ได้มาจาก Instagram ของจุ๋ยด้วยมาจาก
เออ
Instagram ส่วนตัวของพี่บกอะไรอย่างเงี้ยครับครับผม
เออแสดงว่าเขาก็ไม่ได้ซีเรียสกับภาพที่ออกมาอยู่แล้วใช่ไหมครับ
ครับผมไม่ได้คุยไม่เห็นมีใครว่าอะไรนะครับครับผม
อืม
อืม
ส่วนตัวเราโกรธไหม
กลัวเรื่องกระแสแอนตี้อะไรอย่างเงี้ย
ไม่ ไม่อย่างที่บอกครับว่าไม่ได้ติดตามไม่ได้อะไรเลยครับครับผม
ส่วนตัวเราโกรธไหมคะที่พี่พุทธที่เขาเอารูปไปลงอะไร
ไม่โกรธโกรธทำไมล่ะครับครับผม
หรือว่าเราแบบเบื่อหรือแบบอย่างงี้ไหมที่แบบเวลาลงรูปก็ต้องมีคนแบบว่ามาคอมเมนต์มาอะไรอย่างเงี้ย
เป็น
ไม่เลยครับก็อย่างที่บอกครับคือเราก็จะเสพข่าวเท่าที่เรารู้สึกว่าประมาณเนี้ยเราชีวิตเรามีความสุขอะไรอย่างเงี้ยครับส่วนเรื่องกระแสที่คนนู้นพูดกันคนนี้พูดกันเราไม่ได้ติดตามจริงๆครับผม
อืม
ใช่
เหมือนเราทำตัวลอยเหนือปัญหาไปแล้วไหมคะพี่วศแบบเออช่างมันเถอะอะไรอย่างเงี้ยเออ
ผมว่าก็ เดินทางสายกลางครับคือบางทีเราก็เลือกรู้บางอย่างอะไรอย่างเงี้ยครับครับผม
เออกับคอมเมนต์เหมือนประมาณว่าเขาบอกว่าควรที่จะแบบแต่งงานให้เป็นที่เรียบร้อยก่อนควรถึงจะทำแบบนี้ความ
ครับ
เออ
รู้สึกเราเป็นยังไงบ้างที่คนคอมเมนต์ในด้านนี้อะไรอย่างเงี้ย
ครับผมอันนี้ไม่ทราบที่คอมเมนต์เหมือนกันครับก็อย่างที่บอกครับเราก็เป็นเราครับครับผมใช่ครับ
เออ เออ ก็ยังจะหวานอย่างเงี้ยปกติเนาะ
ก็เป็นแล้วแต่โอกาสแล้วแต่จังหวะครับผม
หวานขนาด
ทางพี่จุ๋ยเขานอยไหมคะทางพี่จุ๋ยเขานอยไหมคะ
ไม่มีนะครับครับผม
หวานขนาดนี้แบบคิดไกลถึงอนาคตแผนแต่งงานอะไรอย่างงี้
คิดถึงเดือนหน้าเดือนต่อไปสิ้นปีอะไรอย่างงี้ก่อนดีกว่าครับผมครับผม
อืม แต่กับภาพที่ออกมาเราฮือฮาไหมไม่คิดว่าคนจะจับตามองขนาดนี้เลยอย่างเงี้ย
คือตอนที่ลงเราก็ไม่ทราบเหมือนกันก็มาทราบพร้อมๆกับหลายๆคนอะไรอย่างเงี้ยครับส่วนใหญ่จะทราบจาก แฟนคลับที่แท็กภาพมาอะไรอย่างเงี้ยจิ้นฟินอะไรอย่างงี้ว่ากันไปครับ
แต่อย่างแฟนคลับก็ยังมีแบบอยากให้ลงรูปคู่กันเรื่อยๆอะไรอย่างงี้
ก็มีลงคู่กันเรื่อยๆอยู่แล้วครับก็เนี่ยเดี๋ยวมีโปรโมตหนังสือมีโปรโมตละครก็เดี๋ยวจะได้เห็นทยอยๆลงกันไปเรื่อยๆครับ
เออ ใครจะอิจฉาก็ช่างมัน
เฮีย
ครับผม
เฮียถามอีกเรื่องหนึ่งค่ะ
เออ
ครับ
อัปเดตสัญญานิดนึงมีข่าวบอกว่าเฮียสัญญากับแกรมมี่ใกล้หมดแล้ว
ว้ายมาจากไหนไม่มียังอยู่อีกนานเลยครับผม
จริงๆล่าสุดตอนนี้เหลือเยอะไหมคะหรือว่า
ไม่มีต่อใช่ไหมครับ
ยังเหลืออีก2ปี3ปีนะครับครับผมใช่ครับ
ก็คือยังไม่ได้หมดสัญญาเร็วๆนี้เหมือนที่มีค่ะ
ไม่ได้หมดสัญญาครับผมครับผม
จริงๆซีเรียสหรือว่าอะไรไงไหมคะคนมองว่าเหมือนใกล้หมดสัญญา
โอ้โฮอีกตั้ง3ปีอีกตั้งนานใช่ครับเราก็อยู่กับแกรมมี่แกรมมี่ก็เหมือนบ้านเราหลังที่2หรือจริงๆเป็นบ้านหลังแรกด้วยก็ว่าได้นะครับเพราะว่าทุกวันนี้เนี่ยชีวิตเราเข้าตึกแกรมมี่เยอะกว่าอยู่บ้านอีกอะไรเงี้ยครับครับผม
อย่างเฮียพูด
จริงๆแล้ว
ผู้ใหญ่
ฮอตขนาดนี้มีที่อื่น
มีที่อื่นมาทาบทามบ้างไหมคะแบบ
ไม่มีเลยครับผมแกรมมี่ที่เดิมครับ
มาจีบ
อืม
ก็ยัง happy
ครับผม
ถึงแม้ว่าก็อีก2ปีข้างหน้าสัญญาจะหมดก็ยังคิดว่าจะอยู่ที่นี่เนาะ
อยู่เนาะ
แกรมมี่ที่เดิมครับผม
อืม
ครับ
ถือว่าแบบเป็นขึ้นแท่นเป็นลูกรักอะไรอย่างงี้ไปแล้ว
จริงๆไม่ได้ขึ้นแท่นเป็นลูกรักหรอกครับเราทำงาน อยู่ที่แกรมมี่มาปีนี้ก็ปีเข้าสู่ปีที่8แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็ถือว่าเป็นคนทำงานคนหนึ่งเหมือนกันครับในตึกแกรมมี่มีศิลปินมีนักแสดงมีดารามีดีเจอะไรอย่างเงี้ยเยอะมากครับทุกคนก็ทำหน้าที่ของตัวเองครับผม
อืม แล้วอย่างเรื่องละครนะครับเวลาจะไปรับกับสังกัดอื่นเนี่ยต้องมีการพูดคุยกันก่อนไหม
มีการพูดคุยกันอยู่แล้วครับเรื่องคิวด้วยเรื่องบทด้วยเรื่องเวลาที่เราจะไปรับด้วยครับครับผม
อืม อืมโอเค
อ่ะพี่พุฒ ย้อนกลับมากระแสดราม่าหน่อยปีนี้เราไม่คือปีนี้เราเจอแบบหนักหน่วงมากอะไรอย่างเงี้ยเรานอยไหมคะหรือว่าแบบโหยฉันจะไม่เอาแล้วการแสดงอะไรอย่างเงี้ยไปดีเจอย่างเดียวดีกว่า
ยังกลับมาอีกเหรอครับเนี่ย โอ้ ครับ มันทำให้เราเข้มแข็งขึ้นครับแล้วมันทำให้เราใช้ชีวิตได้ง่ายขึ้นอะไรอย่างงี้ครับครับผม
ปีนี้ชงหรือเปล่าคะเนี่ย
น้อยใจไหม
อะไรนะครับ
มีชงไหมคะ
ปีนี้ชงหรือเปล่าคะ
เอ่อ
หลายจบ
ไม่ ไม่รู้เหมือนกันครับไม่ได้ดูดวงว่าชงไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยครับครับผม
เออคิดว่าหนักเกินไปไหมคะสำหรับเรา
ครับ สบายมากครับครับผมถือว่าเป็นประสบการณ์เป็นบทเรียนในชีวิตครับผม
อืม
น้อยใจบ้างไหมครับเหมือนทำอะไรก็จะโดนจับผิดตลอดเวลา
น้อยใจก็โทรหาแม่ครับผม
เออ เออ
ปรึกษาพี่จุ๋ยด้วยไหมคะ
มีปรึกษากันบ้างครับปรึกษาพ่อแม่ป๊าม้าอะไรอย่างงี้ครับผม